ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คะแนนความสามารถเด็กปืน 7 นัดรวดปืนใหญ่บุกชนะอินเตอร์ถึงถิ่น 3-1 ดาวิด ราย่า 6.5 คะแนน ประตูโดนตีเสมอ 1-1 หมดสิทธิ์ป้องกันจริงๆ ท้ายครึ่งแรกราย่าต้องออกแรง 2 ครั้งติดๆในการป้องกันลูกเปิดของดีมาโก อย่างไรก็ตามวันนี้บอลเท้าของราย่าไม่ละเอียดและเร่งเกินไปในบางครั้ง คริสเตียนมอสเกล่า 6 คะแนน หายเจ็บกลับมาก็ลงเล่นเกมบิ๊กแมตช์เลย แล้วการต้องดวลกับตูรามที่รูปร่างใหญ่เก็บบอลแดนบนได้ดี ซึ่งมอสก็ถือว่ารับมือได้โอเค แต่พออินเตอร์เปลี่ยนเอสโปซิโตลงมาเท่านั้นแหละ มอสเกล่ามีปัญหาชัดเจน จนอาร์เตต้าต้องเปลี่ยนตัวออกช่วง 15 นาทีสุดท้าย วิลเลียม ซาลิบา 7.5 คะแนน จังหวะสำคัญสำคัญที่อินเตอร์ได้เข้ามาป้วนเปี้ยนในพื้นที่สุดท้ายของอาร์เซนอลก็มักจะมาติดตรงซาลิบา โดยเฉพาะครึ่งเวลาหลัง ไม่ว่าจะยิงหรือเปิดก็มักจะมาติดตรงซาลิบา เยอร์เรียน ทิมเบอร์ 7 คะแนน กลับมาประจำการแนวรับฝั่งขวาทำให้การเติมเกมรุกของทิมเบอร์ดูเป็นธรรมชาติ ประตูนำ1-0 เขาก็เป็นคนแอสซิสต์แต่เกมรับวันนี้ไม่ง่ายเลย เลาตาโร่ก็ป่วนใช้ได้ แถมมีแบ็กจอมบุกแบบดีมาโก้ที่เติมขึ้นมาตลอด อย่างไรก็ตามทิมเบอร์ก็ยังรับมือได้ดี ไมล์ส ลูอิส-สเกลลี่ 6 คะแนน ครึ่งแรกอินเตอร์มาเน้นขึ้นเกมทางฝั่งของไมล์พอสมควร ก็มีทั้งจังหวะที่ดีและยังต้องปรับปรุง ยังมีเหม่อขยับช้าอย่างประตูตีเสมอ มายืนดูไม่ยอมเข้าไปเล่นบอล ครึ่งหลังอินเตอร์ไม่ได้เน้นเจาะฝั่งเขา เลยทำให้ไม่ถูกกดดันมาก ภาพรวมก็ยังถือว่าดีกว่าหลายๆนัดที่ผ่านมา มาร์ติน ซูบิเมนดี้ 6.5 คะแนน เจอสวนกลับเร็วแบบที่ซูบิเมนดี้ก็เบรกไม่อยู่เหมือนกัน เพราะเราไปเสียบอลกันตรงกลางบ่อย ครึ่งหลังพอปรับรูปแบบรัดกุมมากขึ้น ซูบิเมนดี้ก็เล่นตามเกมที่ถนัดของตัวเองได้ มิเกล เมริโน่ 6 คะแนน ครึ่งแรกเสียบอลตรงกลางสนามง่าย พอช้าแล้วเจออินเตอร์เข้าถึงตัวเร็วตลอด รวมถึงจังหวะเข้าพรวดทำให้อินเตอร์ได้สวนกลับมาถึงหน้าบ้านหลายครั้ง จนครึ่งหลังต้องมีการปรับ shape การยืนใหม่ เมริโน่ก็พลาดน้อยลงแต่ภาพรวมเมริโน่น่าจะทำได้ดีกว่านี้ เอเบเรชี่ เอเซ่ 6 คะแนน ได้โอกาสสตาร์ทเป็นตัวจริงในบทบาทหมายเลข 10 เลย เขามีส่วนร่วมกับการทำทางสู่การได้ประตูแรก แต่ปัญหาของเอเซ่ก็ยังเหมือนเดิม คือเขามีส่วนร่วมกับเกมน้อย และยังมีเสียบอลแบบง่ายๆ ครึ่งหลังเอเซ่ดูจะขยันมากขึ้น มีลงไปช่วยเกมรับถึงในกรอบเขตโทษตัวเอง ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีในแง่นี้ เลอันโด ทรอสซา 6.5 คะแนน บทบาทในเกมรุกอาจจะไม่ได้มาสม่ำเสมอ แต่ก็มีส่วนร่วมกับประตูที่ 2 ที่เขาเป็นคนหม่งตั้งจากเสา2กลับมาให้เคซุสโขกจอจอส่วนเกมรับวินัยยังดี บูคาโย ซาก้า 7.5 คะแนน เวลาซาก้าได้บอลในพื้นที่อันตรายจังหวะได้ 1 ซาก้าเลี้ยงกินตัวได้ตลอด สิ่งที่ขาดไปคือความเด็ดขาดในจังหวะสุดท้าย โอกาสยิงแบบชัดเจน 3 หนแต่ซาก้าเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ รวมถึงที่หลุดไปถึงเส้น ก็เปิดมาไม่ค่อยเจอกับเพื่อนสักเท่าไหร่ กาเบรียล เชซุส 8 คะแนน เคซุสเหมือนมีบัฟในรายการนี้ ครึ่งแรกเคซุสทำไป 2 ประตู ทั้ง 2 จังหวะปฏิกิริยาตอบสนองเร็วมาก โดยเฉพาะลูกแรก ส่วนบทบาทกับเกมก็ถือว่าสูงมาก เพราะเขาเคลื่อนที่ไปรับบอลทั่วสนาม พักบอลและพลิกไปเล่นได้ดี ครึ่งหลังแม้ไม่มีโอกาสได้ยิงเพิ่ม แต่ก็มีจ่ายทะลุให้ซาก้าได้หลุดไปยิง ตัวสำรองเบนไวท์ 6 คะแนนนาทีที่ 64 แทนทิมเบอร์ เดแคลน ไรซ์ 6 คะแนนนาทีที่ 64 แทนเอเซ่ ไรซ์ไปเจอใบเหลืองในช่วงท้ายเกมแต่เหมือนจะตั้งใจโดน เพราะเป็นการล้างใบเหลืองของตัวเองที่เขาจะโดนแบนในนัดสุดท้าย กาเบรียล มากัลเญส 6 คะแนนนาทีที่ 74 แทนมอสเกล่า ต้องเอาพี่ใหญ่ลงมาปิดเกมช่วงท้ายเพราะมอสเกล่าเริ่มมีปัญหาไปเสียฟาวล์ในการประกบกับเอสโปซิโตหลายครั้งติดๆกัน ซึ่งพี่ใหญ่ลงมาก็ปิดงานได้ตามสั่งวิคตอร์ โยเคเรส 7 คะแนนนาทีที่ 74 แทนเคซุส ลงมาเล่นช่วง 15 นาทีสุดท้ายก็มีสกอร์เหมือนกัน โยเคเรสเป็นคนยิง 3-1 แล้วเป็นประตูแรกของเขากับอาร์เซนอลที่เป็นการยิงจากนอกกรอบเขตโทษ กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ 6 คะแนนนาทีที่ 78 แทนเคซุส หลังจากยิงมาต่อเนื่องในแชมเปี้ยนลีกเกมนี้มาร์ตี้ได้เล่นแค่ช่วง 10 กว่านาทีสุดท้ายเท่านั้น แต่จังหวะการทำทางโต้กลับในลูก 3 ก็เริ่มจากการเปิดบอลของเขา บทสัมภาษณ์อาร์เตต้าหลังเกมบุกชนะทีมงูใหญ่ถึงถิ่น 3-1 ว่าด้วยชัยชนะในคืนนี้ พวกเราภูมิใจมากไม่ใช่แค่เกมคืนนี้เท่านั้น แต่รวมถึงสิ่งที่เราทำได้ตลอดการแข่งขัน 7 นัดที่ผ่านมาเหลือเกมอีกเพียงนัดเดียวแต่เราก็อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการแล้ว นั่นถือเป็นรางวัลอันยิ่งใหญ่สำหรับทีม เพราะเรารู้ดีว่ามันยากแค่ไหน และเกมคืนนี้ก็เป็นบททดสอบอย่างแท้จริง บางทีเราอาจไม่จำเป็นต้องการแต้มมากนัก แต่เรามีความกระหายและความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง ที่จะมาเยือนสนามแห่งนี้ เจอกับทีมระดับท็อปและพิสูจน์ให้เห็นว่าเราเป็นใครและเราทำอะไรได้บ้าง ผมพอใจกับสิ่งที่ได้เห็นมากจริงๆว่าด้วยผลงานของกาเบรียล เชซุสมันยอดเยี่ยมมาก เราคิดถึงกาบี้มานานและผมคิดว่านี่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเขาและทั้งทีม เพราะตอนนี้เรามีผู้เล่นที่มีสไตล์แตกต่างกันในตำแหน่งนั้นเหมือนกับตำแหน่งปีก และการที่นักเตะเหล่านี้เล่นได้ในระดับนี้รวมถึงวิกเตอร์ที่ลงมาและสร้าง Impact ได้ดีในเกม มันยิ่งทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เรากำลังมองหา ว่าด้วยการมีส่วนร่วมของกองหน้า ถ้าผมต้องเขียนบทสรุปมันก็คงออกมาแบบนี้ ผมมีความสุขมากกับเรื่องนี้และพอใจกับฟอร์มส่วนบุคคลของนักเตะหลายคนด้วย ผมคิดว่าเรายอดเยี่ยมมาก คุณไม่สามารถคว้าชัยที่ซานซิโร่ได้ง่ายๆ ในลักษณะอย่างที่เราทำวันนี้ มอสเกล่าถูกคาดว่าจะต้องใช้เวลาอีก 2 สัปดาห์กว่าจะกลับมาได้ แต่ทีมแพทย์และนักวิทยาศาสตร์การกีฬาได้ทำงานอย่างยอดเยี่ยม ทำงานกันแทบทุกชั่วโมงเพื่อให้เขามีโอกาสลงเล่น วันนี้เขาต้องเผชิญหน้ากับกองหน้าระดับท็อปและผมคิดว่าเขาทำผลงานได้อย่างน่าทึ่ง ว่าด้วยการที่กองหน้าทุกคนช่วยเหลือกันได้เมื่อร่างกายฟิตสมบูรณ์มากเลยทีเดียว เพราะนี่คือเกมเยือนติดต่อกันนัดที่ 4 ใน 4 รายการที่แตกต่างกัน ภายในระยะเวลาแค่ 12 วัน ซึ่งมันบ้าสุดๆ และที่เราทำได้แบบนี้ก็เพราะเรามีการหมุนเวียนนักเตะ ทุกคนรู้ว่าตัวเองมีความสำคัญและพร้อมลงเล่นเมื่อทีมต้องการไม่ต้องเล่นถึง 95 นาที แต่เขาก็ทำได้ และทำได้ดีมาก นี่คือหนทางเดียวที่จะรักษามาตรฐาน ความเข้มข้น และเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ว่าด้วยโอกาสคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ ต้องรอดูกันไป ตอนนี้ยังเร็วเกินไป แต่เป้าหมายคือไปถึงเดือนพฤษภาคม โดยยังมีโอกาสลุ้นแชมป์และในทุกๆวันเราต้องทุ่มเท ต้องมีพลังงานเหมือนที่เราแสดงให้เห็นในวันนี้ ต้องมีความทะเยอทะยานแบบนี้ และถ้าเราทำได้บางทีเราอาจจะคว้ามันมาได้ ว่าด้วยสถิติชนะ 100% ที่สะท้อนอะไรบ้าง อย่างแรกคือความทะเยอทะยานและความเชื่อมั่นว่าเราสามารถแข่งขันกับทีมใดก็ได้ แต่สุดท้ายคุณต้องแสดงให้เห็นในวันแข่งขันจริง เพื่อให้มันเกิดขึ้น หลายอย่างต้องเข้าทางและคุณต้องทุ่มเททุกอย่างลงไป ผมชอบทัศนคติของทีมมาก การมาเล่นในสนามแห่งนี้ ท่ามกลางบรรยากาศแบบนั้น เจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งมากพวกเขาทำให้คุณลำบากสุดๆ เพราะยืดเกมและเปิดพื้นที่อย่างรวดเร็ว แค่ 2 จังหวะคุณก็โดนเล่นงานได้แล้ว แต่เราเล่นด้วยความชาญฉลาด รู้จักคุมเกม และเราทำได้ ซึ่งในแชมเปี้ยนลีกสิ่งนี้สำคัญมาก ผู้เล่นตัวจริงสร้าง Impact ตัวสำรองก็เช่นกัน และทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบที่คุณต้องมีเมื่อจบเกม หากคุณต้องการมีโอกาสคว้าชัยชนะในสนามแห่งนี้ ว่าด้วยวิธีการเล่นของอินเตอร์มิลานในเกมกับเราเมื่อคืนผมนอนหลับไม่ค่อยดีเพราะมีความรู้สึกว่าพวกเขาเป็นทีมที่แค่ 2 จังหวะก็สามารถสร้างโอกาสได้ทันที ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริง 2 หรือ 3 ครั้ง การเสียบอลในบางพื้นที่ก็ถือว่าอันตรายมาก เราต้องเจอสถานการณ์ดวล 2 ต่อ 2 อยู่ตลอด และมันยากทุกครั้ง แต่เราเล่นด้วยบุคลิกที่แข็งแกร่ง นอกจากนี้เรายังมีโชคช่วยในช่วงที่เกมตึงเครียดทางอารมณ์ ทีมทำผลงานได้ดีมาก ว่าด้วยความเป็นไปได้ที่อีธาน เอ็นวาเนลี่จะย้ายทีม เราจำเป็นต้องประเมินสถานการณ์นี้อย่างจริงจัง แน่นอนว่าอีธานยังไม่ได้รับโอกาสลงเล่นมากเท่าที่เขาควรจะได้ และจำเป็นในวัยของเขา ดังนั้นเราจะนั่งคุยกันในสัปดาห์นี้ หารือถึงสถานการณ์ รับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่าย และสุดท้ายเราจะตัดสินใจในสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับนักเตะ เพราะเรามีพรสวรรค์ระดับสูงอยู่ในมือ และเราจำเป็นต้องดูแลมันอย่างดีที่สุดว่าด้วยความแข็งแกร่งและความเป็นฝ่ายคุมเกมมากขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ประสบการณ์คือสิ่งที่ทำให้คุณเรียนรู้ ทุกๆเกมคือโอกาสในการเข้าใจทีมของตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ในเวทีแชมเปี้ยนลีก รวมถึงสิ่งที่จำเป็นต้องมี จากนั้นมันคือเรื่องของประสิทธิภาพเมื่อคุณมาเล่นในสนามแบบนี้ ซึ่งคุณต้องมีให้ได้ และคืนนี้เรามีสิ่งนั้น ยกเว้นจังหวะสุดท้ายไม่กี่ครั้งที่เราพลาดไปแต่ผมคิดว่าทีมมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความทะเยอทะยานและควบคุมอารมณ์ได้ดีมากในหลายช่วงของเกม และเราต้องเดินหน้าต่อไป ว่าด้วยสิ่งที่การยืมตัวอาจมอบให้กับเอ็นวาเนลี่ ต้องรอดูกันไป ก่อนอื่นเราต้องตัดสินใจให้ได้ว่าอะไรคือทางเลือกที่ดีที่สุด จากนั้นค่อยมาดูว่ามันจะส่งผลอย่างไร เมริโน่สนุกกับทุกนาทีในสีแดงและขาว มิเกล เมริโน่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจต่อเพื่อนร่วมทีมหลังอาร์เซนอลคว้าชัยชนะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นนัดที่ 7 ติดต่อกันด้วยการบุกชนะอินเตอร์มิลาน 3-1 ที่สนามซานซิโร่ชัยชนะเหนือจ่าฝูงเกาโชเซราทำให้ทีมการันตีการผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย หลังเก็บชัยชนะได้ครบทุกนัดในรอบลีกเฟสและยังเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งเกม กองกลางทีมชาติสเปนกล่าวขอบคุณทั้งแฟนบอลและเพื่อนร่วมทีมสำหรับผลงานอันยอดเยี่ยมในค่ำคืนดังกล่าว ซึ่งเป็นการปิดฉากการลงเล่นเกมเยือนติดต่อกัน 4 นัดภายในเวลาเพียง 9 วัน อย่างไรก็ตามเมริโน่ยังคงโฟกัสไปที่เกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ที่จะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเขายืนยันว่าไม่มีการเลือกคู่แข่งเป็นพิเศษ เป้าหมายคือการชนะทุกเกมตอนนี้เรามีเกมที่ยอดเยี่ยมรออยู่ตรงหน้าแฟนๆของเราในบ้านพบกับแมนยูไนเต็ดเขากล่าวแต่เรามุ่งมั่นที่จะชนะทุกเกมไม่ว่าจะเป็นรายการไหนหรือคู่แข่งเป็นใครสิ่งสำคัญคือการทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลภูมิใจและเราจะเดินหน้าลุยกันอีกครั้ง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ